โดยวันนี้เราจะมาพูดคุยกันหนึ่งเรื่องก่อนนะคะ จะพาไปดูเรื่องของรอบรั้วสอนอมีชาวบ้านนะคะ หมู่ที่ 3 ของตำบลบ่อพลับอำเภอเมืองนครปฐมค่ะอาจารย์
ครับผม ครับ
ร้องเรียนเข้ามาได้รับความเดือดร้อนเรื่องของกลิ่นจากฟาร์มหมูอาจารย์เคยได้มีประสบปัญหาแบบนี้บ้างไหมคะ
ครับ อ๋อ กลิ่นมันแรงมากครับ
ใช่ค่ะ
ก็เคยมีคดีกันในศาลนะครับเรื่องนี้ครับแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาในการจัดการครับผม
ต้องใช้เวลานะคะ แต่ทีเนี้ยชาวบ้านเดือดร้อนมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะคะที่ได้รับผลกระทบเรื่องนี้
อ๋อครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องนี้กันนะคะ กับคุณนันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ค่ะ
และตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ในพื้นที่ที่ชาวบ้านร้องเรียนเข้ามานะคะ ว่าได้กลิ่นเหม็นจากมูลสุกรค่ะ ซึ่งหลังจากที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่นะคะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าฟาร์มหมูแห่งนี้ค่ะ ที่ด้านหลังนี้นะคะ มีการเก็บมูลสุกรจำนวนมากนะคะ เมื่อได้ที่ค่ะก็จะนำมาตากบริเวณนี้นะคะ เพื่อนำไปขายเป็นปุ๋ยอีกทีนึงค่ะ และอีกจุดหนึ่งนะคะนั่นก็คือตรงนี้ค่ะ เป็นท่อนะคะ เมื่อล้างมูลสุกรเสร็จ ก็จะไหลไปที่บ่อบำบัดน้ำแห่งนั้นนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละจุดนะคะที่ดิฉันพูดไปไม่มีสิ่งปกคลุมเลย นั่นอาจจะเป็นต้นตอและก็เป็นสาเหตุทำให้กลิ่นนั้นคะคุ้งกระจายไปทั่วพื้นที่ในบริเวณนี้ค่ะ โดยชาวบ้านในละแวกนี้ต่างบอกว่าก็ต้องทนกันไปเพราะไม่รู้จะทำอย่างไร แม้จะเคยบอกให้แก้ไขแต่เจ้าของฟาร์มไม่เคยสนใจ เราได้กลิ่นเหม็นของมูลสุกรไหมคะ
ครับผมทุกวันเลยครับ
เราได้รับความเดือดร้อนไหมคะ
ก็ เรื่องเดือดร้อนมันต้องเดือดร้อนแน่แหละเพราะว่ามันกลิ่นมันรุนแรงมาก นะ เขาเลี้ยงไม่เลี้ยงตัวสองตัวนะน้องๆเป็นร้อยนะ
ค่ะ เราทนมานานแค่ไหนแล้วคะ
โหน่าก็เป็น10 ปีแล้วมั้ง
ค่ะ
เหม็นอะ <laughs> ไม่รู้จะทำไงก็ข้างบ้าน <laughs> พูดไม่ออก
แล้วมันเหม็นมากไหมคะ
<laughs> มากเลย
เหม็นช่วงไหนเป็นพิเศษเลยคะ
ก็เช้ามันจะล้างคอกหมูอะนะ ช่วงเช้าต้อง11 โมง เขากำลังล้างคอกโอ้โหโคตรเหม็นเลย <laughs> มันจะพูดก็พูดไม่ออกให้ข้างใกล้ๆบ้านกัน
อืม
แสบเข้าไปในโพรงจมูกนี่เลย เนี่ยแล้วทุกวันเนี่ยป้าก็แย่หอบ เพราะมาหลายสิบปีแล้วบอกเขาเขาก็ไม่ทำอะไรให้เลย
อืม
บอกเขาเขาก็ไม่ทำให้เคยร้องเรียนไปหลายหนแล้ว เขาก็ไม่จัดการให้ เราก็บอกเขาอย่างเงี้ยเราอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันน่าจะอาชาอาศัยกันมั่ง ป้านั่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยไอไม่ได้ไอแล้วหายใจไม่ออก เมื่อ 2 วันก็ต้องไปนอนโรงพยาบาล
อืม อ๋อ
มันเข้าจมูกอ่ะ เนี่ยแสบ
กลิ่นมันแรงมาก
แรงมากกลางวันเนี่ยข้างบนก็นอนไม่ได้กลางคืนนอนไม่ได้โซฟาในบ้านเนี่ยมีแต่กลิ่นขี้หมู
ในเรื่องนี้เองทางหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่มาพูดคุยกับเจ้าของฟาร์มแล้วโดยแนะนำให้ใช้ EM ชำระล้างมูลสุกรเพื่อดับกลิ่นและให้สร้างบ่อบำบัดซึ่งอยากจะให้ประชาชนอดใจรอพอได้ให้ระยะเวลาผู้ประกอบการดำเนินการภายใน 3-6 เดือน
ตอนนี้เทศบาลบ่อพับเนี่ยได้มี รับเรื่องการร้องเรียนจากชาวบ้านขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ ทางเทศบาลแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทางสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ทางส่วนของปศุสัตว์แล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานเข้าไปร่วมในการตรวจสอบพื้นที่ตรงนั้นก็ได้เข้าไปแล้วครับแล้วก็ได้มีการทำหนังสือ แล้วก็มีการประสานกับทางผู้ประกอบการ ในเรื่องของการจัดระบบในเรื่อง รักษาพวกกลิ่น ว่าเราควรจะแก้ไขยังไง
ด้านเจ้าของฟาร์มสุกรได้พาทีมงานดูบริเวณโดยรอบพบบ่อพักน้ำมูลสุกร2บ่อลึกประมาณ1.5 เมตร นอกจากนั้นที่นี่ยังมีการเลี้ยงเป็ดและไก่จำนวนหนึ่งส่วนการแก้ไขกลิ่นนั้นกำลังดำเนินการต้องใช้ระยะเวลาในการผสมน้ำยาประมาณ21วันส่วนบ่อบำบัดนั้นไม่พร้อมจะลงทุนเพราะต้องใช้เงินหลายหมื่นบาทซึ่งทุกวันนี้ก็ขาดทุนจากการเลี้ยงสุกรเป็นหนี้ธ.ก.ส.กว่า 600,000 บาท
ก็เริ่มดำเนินการแบบว่าโกย มูลสุกรอ่ะกำลังโกยออกอยู่ เพราะมันช่วงพักก่อนมันช่วงหน้าฝนตกชุกแล้วมันมีตกค้างอยู่ไงฮะกองอยู่ แล้วก็ กำลัง ไปเอาไอ้ เขาเรียกพด.6อ่ะ จากกรมไอ้สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัด เอามา เขาต้องเอาบ่อแต่ว่าต้องเอามาให้หมักไว้20 วัน หมักกากน้ำตาลแล้วก็เศษวัชพืช แล้วก็เอามาฉีดพ่น เขาบอกเพื่อมันจะได้ เพิ่มอะไรเป็นพวกจุลินทรีย์ มันจะย่อยสลายกากอะไรพวกนี้ดับกลิ่น
เจ้าของฟาร์มได้ทิ้งท้ายว่าแต่ก่อนไม่เคยมีปัญหาเพราะประชาชนไม่ได้เข้ามาอยู่อาศัยเยอะเท่าทุกวันนี้โดยในอนาคตตนอาจจะเลิกกิจการ มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพนันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์สน.บานเย็นรายงาน
ครับสำหรับการแก้ปัญหานะครับคงต้องเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการนะครับซึ่งทาง ราชการเนี่ยก็ได้กำหนดเวลาชัดเจนแล้วนะครับส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับทางสน.บานเย็นก็จะติดตามในเรื่องนี้ให้ท่านผู้ชมทราบต่อไปครับ
ค่ะเดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะคะว่ารายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร